สวัสดีเจ้านี่ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้าเนี่ยกำลังเตรียมตัว ไปเอาปลานะเจ้ามาลาบ ที่บ้านสวนนะเจ้า
เพื่อความรู้ป่าข้าผมจะได้ได้
ฮะ <laughs> ได้กับบ่ได้จะได้เลี้ยงไว้อยู่
ลกอยู่บน
ลวกก็ถึงได้เอาแห่ว่านแต่หน้าปี
จบปริญญา
<laughs> จบอย่างก็จ้างก็เจอแห่เตอะ นั่น กำลังเตรียมตัวแล้วนะเจ้า เตรียมตัวแล้วเฟิร์นมาทางนี้ดีกว่า ที่นี้จะเป็นที่บ้านสวน นี่จะเป็นข้างไอ้ ลูกกระทกโลกนะเจ้า เนี่ยหน้าแรงเนาะเดี๋ยวฝนตกมันก็ขึ้น ฝนตกจัดหนักเลย ท้องฟ้าฝนกำลังจางนะเจ้า ฝนตกหนักขนาด นี่ ดูพอป่า มีตั้งป่ามีตั้งกบนะเจ้า มาได้อาสานี่จ้ะอาสาปุ่นจ้ะพี่ เนี่ย ฝนตกป่ามันนึกว่าเป็นอาหารนะเจ้า นั่นเป็นกระชังเลี้ยงกุ้งนะเจ้า กุ้งขายหมดแล้วก็เลยเอาพักไว้เดี๋ยวก็เลี้ยงใหม่ ปุ่นไปตัวปีเลย ไป เอาอย่าง จะเอาอย่างแฮมกิโล น้ำท่วมหมดเหรอ นี่บ่ได้เอาอาหารให้มันเตียนเนาะ บ่อกุ้งเก่าเนี่ยเจ้าเดี๋ยวก็จะเลี้ยงเห็น ฝนตกนี่ ฝนกลางจ้องเห็นก่อน ฝนตก ไม่ได้ไปไหนไกลถนนมันลื่น แต่พอดีจะเอาป่าหลับเนาะ อืม นี่ ฟ้าก็ห้องฝนกระตกนะเจ้า จะเอาป่า เอาปลาในสระ มาได้ก็ โอ้โหโห บึดเดียวนะฮะน้องฮะติดจมปมนะฮะ ปลาอย่างนี้ปลาสลัก
ปลาลาบปลาลาบปลาที่เราเอาไปลาบ อืมที่ที่ได้ด้วยค่ะ
อืม
หอย
ครับ
ปลาจะเอี้ยลาบเหมาะเจ้า
มันใส่
หอยก็พูดเลย
เก็บปลาดุกนี่ เก็บปลาดุก
อย่างปลาดุกปลาดุกน้อย
เก็บปลาดุก
โอ้อันนี้มันต้นมันสับปะหลังนั้น
โอ้
นี่
มันน่ามาโจกน่ามาโจกเนาะ
หนึ่งสองสาม หกตัว ว่านตะเกียว่านมืดเดียวได้หกตัวละ
เออมันนั่นได้แบบ
ลองวานใหม่
สี่ห้าโล
เอาปลาไปลาบกิน มันตึงได้หันก่อนน้องว่าแล้ว น้องบอกว่าอย่าเอาปลาไปลาบนี่แห่เสียยัง อืม
หอยหม้อหม้อหน่อย
หอยก็ตัวใหญ่อะ เท้าควาง
ได้สักตัวอีนะ
อ่านั่นน่ะบ่ท้าเอาควาง <laughs> แม่จมจะกินอยู่ แกงหอย ได้สักกำก็ยังดี เจ้าเตรียมละนายพานเตรียมละ <laughs> นายพานเตรียมวันแห่แล้ว นี่ปลาปลานิ้น ปลานิ้นก็ติดมาลูก
อืม
ปลาบอกบ่ใช่ฮะ ปลาลาบนั่นนะของห้องปลาบอก
นี่
อ่านั่นแหละปลาบอก
นี่ปลา ปลาอีสุกอ่ะ ปลาอีสุก ใส่เลย
ดูวิธีการหว่านแหนะเจ้า
น้ำโจกก็น้ำ
อืมลูกปีหว่าน ตัวไปตัวไป
อืมอันนี้
<laughs> ทางกระลิง แห่ใจเผามันตั้งดี แห่มีเผาหมดเท่าหมดต้องได้ลง รุ่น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  ได้กี่ตัวรุ่นรุ่นรุ่น ฝนกระตกนะเจ้าฮะ รุ่นเลย
มันไม่ติด
ตัวใหญ่อยู่วะ
ขอดู
อืม ตัวใหญ่อยู่นะเจ้า
มันไม่ค่อยติดอ่ะมันเป็นไรอ่ะฝนมันตกเนาะ ฝนมันตกอ่ะ
บ้านมันตก
อืม
อืม อืม
เจ้าก็จะแยะจะวานไปเรื่อยๆนะเจ้า
น้ำมันตก
จนได้นักๆ ฝนมันตกอากาศมันครึ้ม ฝนตกนักขนาด
ยากค่ะขอลง
คลิปนี้ก็เฟิร์นขอจบตัวอีนะเจ้าขอบคุณที่รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้าคลิปนี้ก็มาเอาป่ากินนะ อืม ขอบคุณที่รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาขอบคุณเจ้า